เรื่องการหย่าร้างกับสามีเนี่ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ค่ะ เพราะตัวพิธีกรเลยค่ะหลักๆ แล้วเขาก็พยายามแบบโทรหารัฐมนตรีสส
อุ้ย
เพื่อนสาม
อ๋อ
ีเพื่อนบุคคลใกล้ชิดปูค่ะ
เออเออ
โทรมาบอกว่าให้ปูขอโทษเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะถอนฟ้องให้ปูบอกว่าปูไม่ได้ผิดอะไรทำไมปูจะต้องแบบไปขอโทษด้วย
อ๋อ อ๋อ
ปูถูกบูลลี่อย่างหนักมากค่ะ
อืม
ก็คือทั้งพิธีกรแล้วก็ทนายหิวแสงอะนะคะประจานปูด่าปูทุกวันค่ะเขาแบบด่าคนอื่นได้
ครับ อืมอืม
แต่คนอื่นด่าเขาไม่ได้เลยเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาค่ะเพราะว่าในสิ่งที่เขาทำมาไม่ถูกต้องค่ะเขาบิดเบือนข้อเท็จจริง
อืม อืม อืม
เอาแล้วล่ะค่ะปูมัณฑนายอมรับว่าหย่าหาญแล้วนะคะ แฉพิธีกรดังคอยปั่นพี่ชายสามีว่าตนทำให้ครอบครัวเนี่ยเสื่อมเสีย แต่สามียังขอให้ใช้นามสกุลหิมะทองคำแจงลุกขึ้นมาฟาดงวงฟาดงาเพจดังนะคะเหตุเอาเรื่องภายในครอบครัวตนเนี่ยมาประจานส่งผลกระทบกับครอบครัวค่ะ ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงสาวปูมัณฑนาค่ะหลังถูกมรสุมข่าวลือว่าเลิกลากับสามีนักการเมืองหาญหิมะทองคำพร้อมโยงประเด็นถูกคู่กรณีฟ้องจนหมดตัวซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวก็เพิ่งออกมาโพสต์ฉาเจ้าพ่อสื่อสุดแรงค่ะ โดยวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะปูมัณฑนาค่ะได้เดินทางไปยังรัฐสภานะคะเพื่อยื่นเรื่องนะคะร้องเรียนสื่ออย่างรายการโหนกระแสและพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะกับประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนว่าเป็นสื่อไร้คุณธรรมและก็จริยธรรมนะคะทำข่าวบิดเบือนทำให้เกิดความเสียหายให้กับตัวเองและก็ครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปูมัณฑนานะคะได้เปิดเผยว่าอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าปูเนี่ยโดนสื่อรายการโหนกระแสบิดเบือนข้อเท็จจริงดำเนินรายการโดยคุณกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยพูดโกหกออกรายการและนำคู่กรณีของปูไปบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้ปูได้รับความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากมีผลกระทบทั้งครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานหลายๆอย่างก็อยากจะให้ทางรายการโหนกระแสช่อง 3 และผู้บริหารบริษัท BEC World ทุกท่านเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบในการที่ปูเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นค่ะอย่างที่ทุกคนทราบว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปูเจอเรื่องหนักมากเพราะนายกรรชัยกำเนิดพลอยนำคู่กรณีไปบิดเบือนข้อเท็จจริงในรายการทำให้เกิดผลกระทบเยอะมากธุรกิจทุกอย่างพังเสียหายหมดเลยทางด้านครอบครัวลูกๆและสามีได้รับผลกระทบไปด้วยและปีที่แล้วก็ป่วยน้ำหนักลดลงไป10 กิโลเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลและเป็นโรคซึมเศร้าต้องทานยาอยู่ค่ะ ส่วนกรณีที่ออกมาโพสต์ฉาเจ้าพ่อสื่อหน้าตัวมีเมียน้อย ปูมัณฑนานะคะชี้แจงว่าไม่ได้หมายถึงใครค่ะ ถ้าเกิดเขาคิดว่าเป็นเขา เขาอยากจะรับก็เรื่องของเขา ที่มาร้องวันนี้ก็ไม่ได้เจาะจงเฉพาะนายกรรชัยกำเนิดพลอยอย่างเดียว มีสื่อหลายๆสื่อเพจอวตารด้วยค่ะ ก็ไม่ทราบว่ามีใครเป็นสปอนเซอร์เพจอวตารอยู่ข้างหลังหรือเปล่า มาด่าปู ด่าลูกปู ด่าสามี ก็ทำให้เกิดผลกระทบเยอะมาก ลูกไปเรียนเนี่ยก็โดนบูลลี่ และหน้าที่การงานของสามีหรือธุรกิจของสามีก็มีผลกระทบอย่างที่บอกว่าด้วยยอดของเขา 2 ล้าน แต่สำหรับปูมัน 1.5 ล้าน แต่ธุรกิจที่เสียหายตอนนี้มันเกิน100 ล้านแล้วค่ะ เจ้าพ่อสื่อจริงๆก็มีหลายตัวนะคะ ช่องน้อยสีก็มี ช่องมากสีก็มี เขาพยายามโทรมาทางสามี ญาติสามี อาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวณิชรัฐมนตรีสสเจ้าพ่อสื่อตัวนี้มันโทรหมด บอกว่าถ้าปูขอโทษมันมันก็จะถอนฟ้อง แต่ปูบอกว่าปูไม่ผิดอะไรทำไมปูจะต้องไปขอโทษมัน และจะมาถอนฟ้องทำตัวเป็นพระเอกหรอ ก็ไม่เคลียร์ใดๆทั้งสิ้นให้ศาลท่านตัดสินค่ะ สภาพจิตใจก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ คือตัวมันเนี่ยทำร้ายคนอื่นได้ แต่พอใครมาด่ามันเนี่ยหรือว่าด่าลูกเมียมันไม่ได้ มันเดือด ก็กลับกันถ้ามันฟังอยู่ มันในที่นี้ไม่รู้ว่าสื่อตัวไหนนะ ถ้ามันฟังอยู่ก็ถ้าลูกเมียมันได้รับผลกระทบ มันจะรู้สึกยังไง เพราะปูได้รับผลกระทบทุกด้าน พังพินาศหมดทุกอย่าง สำหรับประเด็นข่าวลือหมดตัวเลิกสามีปูมัณฑนานะคะก็มีการเผยว่าส่วนเรื่องข่าวลือต่างๆ พวกเพจอวตารทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นเพจท่านเปาหรือเพจอีซอหรือเพจแหม่มโพดำมีเจ้าพ่อคนไหนเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ทุกคนทราบหมด สื่ออาวุโสทราบหมด สื่อหลักสื่อใหญ่ก็ทราบหมดว่าคือใคร ก็ได้แจ้งความเพจอีซอเพจท่านเปาไว้เหมือนกันค่ะ ก็ให้ทางตำรวจเนี่ยได้สืบว่าใครเป็นสปอนเซอร์เพจพวกนี้ค่ะ ความสัมพันธ์กับสามีตอนนี้ไม่ค่อยอยากพูดเลยนะคะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับปูเป็นเพราะนายกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ที่เขาโกหกทุกสิ่งทุกอย่างละเมิดสิทธิ์ปูศาลท่านยังไม่ตัดสินเลยว่าปูผิดหรือว่าถูก แต่นายกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นศาลเตี้ยพิพากษาปูแล้ว แต่เรื่องอื่นขอไม่พูดดีกว่าค่ะ ปูยังไม่พร้อม และกระทบกับลูกด้วย ยืนยันว่าตอนนี้ยังใช้นามสกุลสามีอยู่ นอกจากนี้นะคะปูมัณฑนาค่ะยังเผยถึงคู่กรณีนะคะลูกหมีรัศมีด้วยว่ามีเรื่องเดียวคือยอดเงินไม่ตรงกันคือของเขา2ล้านบาทแต่ของปูประมาณ 1.5 ล้าน ซึ่งในวันไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อเราพร้อมที่จะจ่ายแต่เขาไม่จบไม่รับเงินเพราะว่าถ้าจบในวันนั้นเมื่อปีที่แล้วทั้งคู่กรณีและทนายของเขาก็จะหมดสิทธิ์ไปเดินสายออกรายการประจานปูเขาได้เล่นหนังเล่นละครแต่ของปูกลับกันคือไม่มีงานเลยก็ลองคิดดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยปูเคยเป็นอดีตนางเอกอดีตรองนางสาวไทยและขวัญใจช่างภาพปี 2541 ปูมีงานต่อเนื่องตลอดแต่พอเขามาประจานก็ทำให้ภาพพจน์เสียหายก็มีผลต่องานเหมือนกันตอนนี้เขาฟ้องมา10กว่าคดีแล้วค่ะทั้งคดีแพ่งคดีอาญาคดีหมิ่นประมาทพรบเช็คผิดสัญญาเงินกู้ รอศาลท่านเนี่ยพิพากษาวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ก็ไปรอลุ้นคำพิพากษาด้วยกันค่ะเพราะว่าทางลูกหมีและคู่กรณีเนี่ยไปแจ้งทางสน.ทองหล่อว่าเป็นการกู้ยืมเงินแต่มาฟ้องศาลว่าเป็นการฉ้อโกงก็งงปูเลยนำหลักฐานให้ศาลท่านพิจารณาปูสู้กับทุกคดีค่ะและนอกจากคู่กรณีและก็ทนายคู่กรณีฟ้องปูตัวนายกรรชัยกำเนิดพลอยก็ฟ้องปูเหมือนกันฟ้องหมิ่นประมาทปูมา2คดีและแจ้งความหมิ่นประมาทปูมา2คดีค่ะ ก่อนที่ล่าสุดนะคะปูมัณฑนาค่ะได้ถูกถามขยี้อีกครั้งผ่านรายการคนก่อข่าวทางช่องนิววันนะคะประเด็นข่าวลือหย่าสามีค่ะซึ่งเธอก็ออกมายอมรับว่าข่าวลือหย่าสามีแล้วคือเรื่องจริงหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดนะคะในช่วงหนึ่งของรายการค่ะปูได้เปิดใจถึงเรื่องนี้อย่างดุเดือดว่าเรื่องจริงค่ะเหตุก็เกิดจากตัวพิธีกรเลยค่ะเขาสนิทกับพี่ชายสามีพยายามโทรไปปั่นว่าปูเป็นคนทำให้ครอบครัวสามีเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งที่ปูกับสามีเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็ได้รับผลกระทบในด้านธุรกิจของครอบครัวสามีปูอยู่กับครอบครัวสามีปกติก็ไม่ได้ใช้เงินของครอบครัวเขาเป็นสามีดูแลปูตามหน้าที่แต่เราก็มีงานเป็นของตัวเองใช้เงินที่เราเนี่ยทำมาหาได้ของเราไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวสามีเลยแต่เขาพยายามปั่นข่าวว่าปูไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวสามี กับข่าวที่เกิดขึ้นพอมันเกิดเรื่องมันก็กระทบจริงๆค่ะด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่มีหลานๆมีสมาชิกในครอบครัวหลายคนมันก็จะมีคำว่าหิมะทองคำแต่ปูก็ยังใช้นามสกุลหิมะทองคำอยู่ค่ะสามียังให้ใช้นามสกุลอยู่แต่ก็ต้องออกข่าวว่าหย่าร้างไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลหิมะทองคำแล้วซึ่งปูก็บอกว่าค่ะก่อนเจ้าตัวนะคะจะเผยเหตุตอบโต้เพจดูเดือดเพราะออกมาเปิดโปงเรื่องหย่าสามีทั้งที่ตนเนี่ยไม่ได้บอกกับใครเลยนะคะทำส่งผลกระทบลูกและสามีรู้สึกถูกรังแกทำให้ต้องลุกขึ้นสู้ค่ะปูนะคะได้เผยว่าเขาปล่อยข่าวเรื่องปูเนี่ยหย่าสามีซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้และเป็นคนในครอบครัวที่รู้แล้วเขาก็ให้ทนายหิวแสงไปคัดทะเบียนราษฎร์ปูเพื่อที่จะฟ้องปูฟ้องหมิ่นประมาทปูพอรู้ว่าปูเปลี่ยนมาใช้นางสาวคือที่ผ่านมาเนี่ยปูใช้นางมัณฑนาหิมะทองคำแต่วันที่หย่าปูเนี่ยขอสามีใช้นางสาวแต่ยังใช้นามสกุลสามีตอนนั้นสามีบอกว่าหย่ากันแต่ยังใช้นางมัณฑนาหิมะทองคำแต่ปูงอนเขาก็บอกว่าไม่ปูจะใช้นางสาวเขาก็ขอว่าให้ใช้นามสกุลเขาอยู่พอทนายฝั่งคู่กรณีเนี่ยไปคัดทะเบียนราษฎร์เขาก็เลยรู้ก็เอามาประจานว่าปูหย่าแล้ว พิธีกรนะคะก็มีการถามกับว่าปูตอบโต้แบบไม่ธรรมดาปูก็บอกนะคะว่าคือปูเนี่ยเพิ่งหายป่วยปีที่แล้วปูร้องไห้ปูเข้าออกโรงพยาบาลจริงๆแล้วปูเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่สู้คนแต่พอมาปีนี้เนี่ยเขารังแกปูไม่เลิกรังแกปูไม่พอรังแกลูกๆปูครอบครัวปูสามีปูได้รับผลกระทบไปด้วยปูไม่ทนแล้วปูก็ต้องสู้ก็เลยต้องตอบโต้ไปแบบนั้น อย่างไรก็ตามนะคะพอได้ยินเรื่องนี้ก็อาจจะคับคล้ายคับคานนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปนะคะครั้งหนึ่งค่ะเจ๊ปองอัชรีนะคะผู้ประกาศข่าวชื่อดังเคยพูดกลางไลฟ์สดรายการมัลลิกาโชว์นะคะทางช่อง YouTube Channel แนวหน้าออนไลน์ถึงเรื่องสองผัวเมียตระกูลใหญ่พร้อมทั้งเผยเบื้องหลังฝ่ายชายเป็นลูกของภรรยาเบอร์2ได้ใช้นามสกุลแต่มรดกใหญ่ๆไม่ได้รับแถมทั้งผัวเมียเนี่ยติดการพนันหนักนะคะยืมเงินไปทั่วทำเอาต้นตระกูลประกาศให้ใช้แค่นามสกุลแต่ไม่ได้เป็นคนของตระกูล อย่ามานับสมบัติของตระกูล อีกทั้งยังบอกว่าเรื่องนี้ฝากมาให้พิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นของขวัญเผื่อฟ้องแล้วชนะค่ะ โดยจะเห็นได้ว่าเจ๊ปองอัญชลีนะคะพูดว่าฝากไปให้คุณกรรชัยเรื่องนึงเผื่อคุณกรรชัยฟ้องแล้วชนะ บอกว่าพี่ฝากมาเป็นของขวัญวันกรรชัย คือผัวเมียคู่นี้ผัวเป็นลูกของภรรยาเบอร์2เขาก็ให้แค่รับรองนามสกุล คือให้ใช้นามสกุล ส่วนมรดกของสองคนพี่น้องใหญ่ๆเขาไม่ได้ให้ คือให้ไปสักหน่อยนึงมีบ้านหลังนึงมีค่าเทอมค่ากินอยู่พอเนื้อพอตัว แต่ว่ามรดกที่ดินเนี่ยเขามีกันเยอะมากเขาไม่ได้ให้ พอผู้หญิงแต่งไปก็นึกว่ารวย นึกว่าเคลือบทอง นึกว่าทองแท้ แต่ที่ไหนมันชุบทอง พอทองมันลอกก็เห็นกัน ทีนี้สองคนผัวเมียก็ไปติดการพนันทั้งคู่ ก็ยืมเงินคนนั้นคนนี้ เพราะฉะนั้นต้นตระกูลของเขาเลยประกาศเลยว่า แกใช้นามสกุลของเรานะ แต่แกไม่ได้เป็นเรา เพราะฉะนั้นบอกเมียแกด้วยว่าอย่านั่งนับของของเรา ซึ่งในขณะนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ฮือฮาหนักมากค่ะคุณผู้ชม โดยก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เจ๊ปองพูดนะคะหมายถึงใคร จะใช่คู่กรณีของพี่หนุ่มกรรชัยไหม อันนี้ก็ไม่ทราบได้ค่ะ แต่ยังไงเรื่องนี้นะคะก็ต้องรอพี่หนุ่มกรรชัยหายดีก่อนนะคะ ก็คงต้องออกมาชี้แจงอย่างแน่นอน เพราะว่ามีการเอ่ยชื่อชัดเจนนะคะ ตอนให้สัมภาษณ์สื่องานนี้บอกเลยว่าทาง TOP DARA ค่ะ ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย